ช่วงนี้เราให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านเลยที่ต้องทำงานหนักในการฝ่าฟันวิกฤตโควิดไปให้ได้นะครับแต่ว่ามีคุณหมอจากโรงพยาบาลกงหราที่พัทลุงก็โพสต์วอนช่วยด้วยช่วยด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ขาดแคลนหมอไม่มีเพราะว่าตอนนี้หมอเหลืออยู่ในโรงพยาบาลแค่3คนในการดูแลผู้ป่วยโควิด5คน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมอพยาบาลทำงานมา2เดือนแล้วแบบไม่ได้กลับบ้านเลยนะคุณนะ
โอ้โฮ
เนี่ยฮะเป็นการโพสต์ขอความช่วยเหลือจากคุณหมอท่านหนึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งก็มีการโพสต์ต่อกันผ่าน Facebook ของคุณหมอแลบแพนด้านะครับซึ่งจริงๆเนี่ยต้นโพสต์เขาโพสต์ไว้แบบนี้เลยนะฮะต้นโพสต์ที่เป็นหมอที่กงหราเนี่ยนะฮะบอกว่าไม่เคยขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆผ่านเฟซเลยแต่ครั้งนี้หนักอยู่โรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลชุมชนเล็กๆขนาด30เตียงมีหมอประจำโรงพยาบาล4คนแต่ตอนนี้เหลือ3คนเพราะต้องกักตัวจากการสัมผัสผู้ป่วยโควิดไปแล้วด้วยหมอเหลือ3แต่เรามีคนไข้ที่วินิจฉัยว่าเป็นโควิด -19 ที่รับเข้ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลกงหราเนี่ย5คนนะคุณนะ
อืม
เรามีหมอจำกัดพยาบาลจำกัดและอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆจำกัดเราอยากให้บุคลากรทางการแพทย์พี่ๆน้องๆพยาบาลรวมถึงลูกจ้างที่มีอุปกรณ์ป้องกันตัวเองให้ดีนะเพื่อจะได้ดูแลผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพแต่ใครพอมีความสามารถทางไหนอยากจะขอให้ช่วยหน่อยไม่มากก็น้อยเอาที่ตัวเองไม่ลำบากนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของหมอที่มีอยู่ในโรงพยาบาลอย่าง จำกัดจำเคียคือหมอบอกตรงจำกัดจำเคียจริงๆเหลือ3คนแต่ว่าคนไข้เนี่ย5คนแถมยังมีคนที่ต้องเข้าข่ายเฝ้าระวังอีกนะครับใครมีความสามารถทางไหนอยากให้ช่วยเหลือไม่มากก็น้อยนะครับก็บอกว่าตัวคุณหมอเองพยาบาลที่กงหราเนี่ยไม่ได้กลับบ้านมา2เดือนแล้วพี่พยาบาลลูกจ้างก็ไม่ได้กลับบ้านส่งลูกส่งคนในครอบครัวไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้วช่วยกันนะครับก็มีคนที่เห็นโพสต์ทั้งที่แชร์จากหมอแลบแพนด้าแล้วก็ที่ต้นโพสต์มาจากคุณหมอที่โรงพยาบาลกงหราเองนะครับก็ได้ช่วยกันแชร์ต่อ
อืม
ได้แชร์ประกาศขอรับบริจาค ของโรงพยาบาลซึ่งกำลังขาดแคลนอย่างหนักไอ้พวกอุปกรณ์ชุด PPE ชุดป้องกันต่างๆนะครับแล้วก็หลายคนที่บอกว่าพอจะมีของอยู่บ้างมีกำลังทรัพย์ก็ช่วยกันส่งสิ่งของเข้าไปให้ทั้งหน้ากากอนามัยหน้ากาก N95 รวมถึงส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์ทุกคนแล้วก็แพทย์ที่โรงพยาบาลกงหราด้วยนะครับก็ตอนนี้บอกว่าโอ้ ช่วยกันนะเอาเท่าที่จะช่วยได้ที่เขาแชร์กันนะบอกว่าช่วยทั้งอุปกรณ์เท่าที่มีอยู่แล้วก็ช่วยทั้งเรื่องของกำลังใจเรื่องของงบประมาณเรื่องของทุนทรัพย์อะไรเนี่ยถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะครับวันก่อนเนี่ยผมเอา
อืม ค่ะ
หน้ากาก N95 ที่ผมพอจะมีอยู่
ค่ะ
เพราะว่าเอาแบ่งไป 10 ชิ้นเพราะผมมี 15 ชิ้น
เออ
แบ่งไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งโอ้โหคุณหมอดีใจมาก
ใช่ นี่ไงคุณคือถึงแม้ว่าจำนวนมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าบางโรงพยาบาลเขาบอกว่าชิ้นหนึ่งอ่ะก็เอาแล้วอยากรับบริจาคแล้ว
ครับ ครับ ใช่ฮะ
แล้วตอนนี้หน้าสตูเรา
ครับ
ทีมข่าวทีมงานรายการแชร์ข่าว
อือฮึ ครับ
คุณเห็นไหมเขาทำเฟสชิลกันอยู่
Face Shield เฉพาะ
ใช่ เมื่อกี้ไปช่วยทำไปคุยกับเขามาเขาบอกว่าเนี่ยจะทำไปบริจาคให้โรงพยาบาลบริจาคไปแล้วเป็นพันชิ้น
ครับ อ๋อดีครับ
เดี๋ยวพอเลิกข่าวเดี๋ยวจะไปช่วยทำอีกเนี่ยนะคะตอนนี้ต้องคนละไม้คนละมือช่วยกันจริงๆ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยดูตัวเลขที่คุณหมอทวีสินรายงานมาบอกว่ามีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยติดเชื้อเพิ่มนี่4รายนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ไม่เพียงพอเนี่ยแหละค่ะ
อืม